พี่น้องว่าแม่นเจ้าของกดให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้าตาอีกรอบหนึงจ้าพี่น้อง ลุงใหญ่เราตัด
หืม
เรามาตัดหน่อไม้พี่น้อง
เสียบหน่อไม้
นี่ เราได้ปลาดุกไปนำ ได้ปลาดุกไปพร้อมเสร็จแล้วเราไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ไปพาเราไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อนไปนะพี่น้อง อ่ะไม่อยากอีกละ แล้วฝน เสียม
เสียมเนี่ยโอ้
ไปเนาะ
ตักขี้ดินไว้ไหม
เอาไปเลยนะนอกกลางนะ
นี่นะ
แม่น ไปเลยค่ะ <laughs> อู
โอ้โห้
สับออกให้แหน่ สิได้สับคือเก่าสับออกให้แหน่มันเป็นตอ เนาะพี่น้องมันเป็นตอแหม บ่อยากให้อันเตยบ่อยากให้อัน ไอ้นั่นมันหลาย บ่อยากให้ลำมันขึ้นหลายจ้ะ
อื้อหือ
คันเจ้ามาเนี่ยเป็นเจ้ามาแต่ หลายๆมื้อจะได้นอนพวกนี้ไปนำเลยเนี่ย เอาพู้นน่ะ
วัดมา
สองหน่อแล้ว ก้อนนี้มีบ่ ย่างเลาะมึงดู
เออ ห่าง
นั่น หน่อเอียงๆน่ะหน่อหนึ่งอะลุง หั่น นั่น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 
นี่
แม่น แล้วก็ ทางใดอีก เอาออกเลย นี่เด้มีแต่สียาวขึ้นซื่อๆเนี่ย สองหน่อสามหน่อมันมีแต่สียาวขึ้นซื่อๆลุง เอาออกรถเอาออกได้อะ เราออกเบิดพี่น้องมันนั่น อันนั้นหลายๆ
โอ้โหเสียมไหม เสียมไหม เสียมไหม
เอาวางไว้นี่กัน เอาไปต้ม กินกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอาไว้แก่กว่านี้ก็สิแล้วขึ้นลำเบิ่งดูล่ะบอกผู้ใดมาเอามื้อนั้นก็บ่มีคนมาเอาขึ้นลำเบิดพร้อมกันเนี่ยสี่ลำน่ะลุงแกเบิ่งดูล่ะ
เออก็ไม่หลาเขาไว้ใส่ลำมันลำเหรอ เขาก็ตัดลำมันเอาตัวอุ๊
เออถึงมือติ อีหยังล่ะ
โอ้โห
พี่น้อง อีกสองหน่อไปปะเนี่ย ไปพูน
โอ้
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดใส่ขวดไว้หลายๆ เห็ดก็บ่เกิดอยู่
ไปเมื่อกินไก่เบิดแล้ว
โอ้หน่อไม้ส้มอ่ะ ไม่ กี่ไก่เบิดพะนะพี่น้อง
กล้วยคืองามจังวะ
โอ้อุตสวะให้มันงามน้ำบ้านน้ำเมียงเขาเนี่ยลุง
ขยาย เห็ดว่าออกกินอะเห็ด
เห็ดปีนี้พันออกอันเบิ่งก่อนนะมีหนอบ่ก่อนนั้นบ่ทันย่างเลาะเด้อนะ บ่รู้ว่ามีหนอบ่บ่แม่นยาวเบิดแล้วติ โอ้ตาแดงเรามาขุดอันนี้ โอ้ยบ่มีหนอลุง
ยาวแล้ว
หนอยาวเบิดแล้วไปเบิ่งกอพุ่น
โอ้โหยาว เออ เอาไว้ใส่ลำมันบ้างเด้อ
โอ้ยมันหลายๆลุงใส่บ่ไหวดอก ผู้ใดสิใส่
มา ถ้ามีแนวเฮ็ดก็สิ
เอาผู้ใดสิใส่มาตัดเอาโลด
ตัดเอาแล้ว
บ่ได้ยินเสียงรถเจ้าเด้อน่ะ
บ่ได้ยินดอกรถมันบ่ดัง
บ่ได้ยินเสียงรถเราพี่น้อง บ่มีทั้งแก่ไปบุน่ะเหลือมีหน่วยเดียว
โอ้
บ่มีไงเป็นไดได้กินน่ะ ได้กินอยู่เด้อ <laughs> หน่อบักใหญ่ แต่ว่าบักเขียบน่ะดกดก
นี่ไงเนี่ย โอ
ดกทุกต้น
้
เนี่ยกอนี้ เอาไปเบิดเลยกอเนี่ย
โอ้
ผุนอีกหน่อนึงข้างนอก โอ้ โหเสียมไหมเข่าดีดีเนาะ
โอ้เยี่ยมเลย
เสียมเข่าดีดีเนาะลุง
เยี่ยมทุบเอาเนาะ
ฮะ
ทุบเอาไป
<laughs> เหล็กเป
บ่แม่น บ่มีความคมอย่างเลย
<laughs> เหล็กเป
เยี่ยมอีหยังวะ
มีอีกบ่ เบิดไป
หมดแล้ว
เบิดแล้วโอ้นอนนี่บ่ทันเนี่ย
นี่มันยาวแล้วปล่อยมัน
เอาคือไวแท้ โอ้ได้หลายขวดอยู่เนี่ย
เอาละเอาละ
ได้ 2-3 ขวดอยู่ มาถือไปใส่ ไปพี่น้องเขา ได้แล้ว กับอีลุงใหญ่ ดู
เออโอ้โห โอ้ได้ไว้ใช่ไหม
ใหญ่ไว้ปะ พูดล่ะเบิ่งติดผู้สาวมึงว่ะ ท้องม้ามติดผู้สาวลุง
ขึ้นเขา
เมียน
เฮ้ยเฮ้ย
ติดผู้สาวเอิ้นเขาอยู่เบิดคืน
โอ้นั่นคืออะไรเนี่ยมันดำอยู่
เอาบ่ทันได้มาเฮ็ดหยังอยู่ทางเนี่ย
ท้องมาท้องมา
ป๊าดหน่อบักใหญ่อู้หนักแท้ นี่อีกหน่อนึงนะหน่อดำๆนะ เหลือหน่อนึงนะอีเซยไปหน่อนึงเมื่อวานนะ
จกดีกว่าวะ
<laughs> บักจกมีทั้งบักจกอันนั้นกับบักจกอันนี้ นี่ อีเซยว่าหน่อนี้แซ่บอยู่เด้เนี่ยต้นเนี่ยกอเนี่ย
เออมันหวานเด้ เนี่ย มันออกหวานเลยล่ะ
แม่นบ่ อัน ยายเสิร์ชอัน แม่อีเซยแม่เราต้มแป๊บเดียวหวานว่ามันกินอัน
เคยเอาไปที่นึงเอาไปแกง
ถามเราว่าเจ้าใส่น้ำตาลติซั่นดอก สับเลยระวังมดเด้อลุง เนี่ยบาทเดียว จบ เอ้ยหน่อบักใหญ่พี่น้องมือ อ้วนๆอวบๆไปเอาไปให้ลุงใหญ่ก่อน อึบอึบอึบ
โอ้แล้วมีตัวตัดออกงั้นมือใหม่มาทำอะไรอยู่
<laughs>
โอ้
เอาไว้ซะแล้วค่อยมาคือหมู่
โอ้ยหวานเขามาส่งหวาน เอาไปแกง
เอาไปต้มไปแกงคือกัน นี่หักออกเลยนี่บ่จงดอก เอา หักออกเนาะพี่น้องเนาะมันนั่น นี่เด้เนาะตะปูตะปำนี่เด้ลุงเนี่ยที่อยู่ติดๆกันเนี่ยเจ้าบ่เอาไปต้มไป เตี้ย ให้มันใหญ่ก่อนเตี้ย พี่น้องให้มันใหญ่ก่อน นอนนี่มาบ่ทันเนี่ยเบิ่งดูบอกผู้ใดเอาก็บ่มีคนเอาพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดเอามา เอามันจักเที่ยเบิ่ง เอาคือไวแท้ค่าเดียวนึง เบิ่ง ขึ้นนอบ่อ้วนเลย
เขาก็ตัดลำแก่ๆแห้งแดงออกนะ
สิได้ตัดออกอยู่ลุงตัดไว้แต่เฮ็ดอันนั้นอันนี้ไป
ก็จะเฮ็ด โอ้เฮ็ดเท้าอย่างตากพงตากผ้าไปซั่นเด้อ
แม่นแม่นที่ทำตากผ้าโอ้ยถูกต้อง <laughs> นี่ แล้วเราตัดเมื่อวานนี้ซวยก็มาเอาไปสองหนอบักใหญ่บักใหญ่อีหลีหวานน่ะ
นี่แกงเอา นี่ตับนอ
แกงนี่เด้อันนี้ใส่กันน่ะทุบแกงใส่กันเลยน่ะสองหนอน่ะ เนี่ยสองอันแหนงเนี่ยสองแหนงซั่น อันนี้แซ่บอีซวยว่าหนอนี่ก็แซ่บเนี่ยหวานซั่นมันว่า
หวานแหละนี่เคยเอาไปแกง
แล้วเนื้อขาวดีพร้อมเด้
ขาวกรอบ
เนี่ย ปะนี้ตัดไปให้เพิ่นเพิ่นพากันเฮ็ด อัน อิหยังก็เจ้าว่านแหมเฮ็ดหยังก็ เฮ็ดหน่อไม้ส้มแม่น เพิ่นว่าฝานออกอู้หน่อไม้ยังมากรอบดีแท้ปะนะ ยายติ๋วแหมแล้วว่าของเราอยู่ทุ่งนาคือบ่กรอบจังซี่ซั่น
นี่ใกล้น้ำดีเลย
ของเราก็อยู่เลาะสระน้ำจังซี่คือกันลุง แต่ว่าบ่กรอบซั่นบ่งามพร้อมหน่อบ่อวบคือจังอยู่นี่ซั่น ค่ะอยู่ทุ่งนาเราก็รักษาดีคือกันอยู่ทุ่งนาเราอะ โอ้นี่ได้หน่อหนึงอะลุง ลืมเอาไปพี่น้องนี่อีกหน่อหนึง นี่บักหลายบัดนี้
โอ้
โอ้ได้สองสามขวดอยู่
เอาถุงกัน
ได้สองสามขวดอยู่ เดี๋ยว เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจะค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะ ลุงใหญ่เราออกมา หาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ ได้แบ่งปันกันไปกินพี่น้องมันหลายๆจ้ะผู้นั้นเอาไปแน่ผู้นี้เอาไปแน่ปานนั้นก็บ่ทันได้เบิดจ้ะก็ยังขึ้นอีกซากลากอยู่พอพี่น้อง อ้อมกออยู่จ้ะ ค่ะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC ลาวองอิง FC พ่อขมอด FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะ อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า